วิธีค้นหาตัวเองให้เจอ 1. เราทำอะไรได้ดี ลองสังเกตดูว่าอะไรที่เราสามารถทำได้แบบแทบไม่ต้องใช้ความพยายามครับ คือทำออกมาได้เร็ว สวยงาม หรือทำออกมาได้ดีกว่าคนอื่นเขา เช่นเวลาวาดรูปเราก็วาดออกมามีสีสันสวยงาม เวลาเขียนหนังสือก็เขียนออกมามีเนื้อความสละสลวย อ่านแล้วสบายๆเพลิดเพลินใจ หรือเวลาทำอาหารก็ออกมามีรสชาติกลมกล่อมถูกปาก จนคนอื่นเขาชื่นชมในฝีมือและความสามารถ ทั้งที่เราอาจจะไม่ได้ทำสิ่งนั้นมานาน จนเกิดความชำนาญก็ได้ หลายคนอาจเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าพรสวรรค์ แต่ถึงแม้จะมีพรสวรรค์ แต่ก็ต้องหมั่นทำให้ดีกว่าที่ผ่านมา เพราะพรสวรรค์ใดๆก็ไร้ค่า ถ้าปราศจากการฝึกฝนฟันฝ่าจนกว่าจะได้ 2. ทำอย่างเพลิดเพลิน ลองสังเกตตัวเองดูให้ดีว่ากิจกรรมอะไรที่เวลาทำจะนำมาซึ่งความเพลิดเพลินเจริญใจ จนลืมกินข้าว ลืมพัก ลืมนอน หรือแม้แต่ขนาดลืมหายใจ คือตกอยู่ในภวังค์เหมือนกับหลุดไปยังโลกอีกโลกหนึ่ง บางคนเพลิดเพลินกับการแก้ไขเครื่องยนต์กลไก ถอดประกอบซ่อมแซมแก้ปัญหา จนกระทั่งลืมเวลากินข้าว หรือบางคนเล่นดนตรี ระหว่างที่เล่นก็ล่องลอยอยู่ในโลกของดนตรี จนกระทั่งลืมเวลาเข้านอนก็ยังมี อะไรที่ไม่มีใครบังคับ เราจะอยากทำด้วยใจ แล้วเวลาได้ทำก็ไม่อยากที่จะเลิกง่ายๆ เพราะเรามีความสุขใจที่ได้ทำ ไม่มีอะไรยากเท่ากับสิ่งที่เราไม่อยากทำ และไม่มีอะไรง่ายเท่ากับสิ่งที่เราใช้หัวใจทำ 3. ใช้เวลาว่างทำอะไร ลองดูว่าเราชอบใช้เวลาว่างให้หมดไปกับการทำอะไร ว่างเป็นไม่ได้ ว่างทีไรต้องทำสิ่งนั้นทุกที ว่างปั๊บต้องอ่านหนังสือเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่างไม่ได้ต้องออกไปดูต้นไม้สวยๆงามๆที่เขาขาย หรือว่างไม่ได้ต้องคอยดูดีไซน์แฟชั่นใหม่ๆ ดูว่าเขาออกแบบกันไปถึงไหนแล้ว ก็แสดงว่าเรากำลังสนใจสิ่งนั้น และเมื่อเราสนใจเราจะศึกษาเรื่องนั้นมากขึ้นจนทำให้เรารู้ดีกว่าใครๆ จนสามารถบอกต่อหรือเป็นที่ปรึกษาเรื่องนั้นก็ยังได้ ดังนั้นดูว่าเราชอบทำอะไรในเวลาที่เราว่าง บางคนอาจจะบอกว่าผมว่างเป็นไม่ได้ว่างเป็นหลับขยับเป็นกิน อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่เราต้องทำอาจจะไม่ใช่คำตอบเสมอไป แต่สิ่งที่เราอยากจะทำจะบ่งบอกตัวตนว่าเราเป็นคนที่ทำสิ่งนั้นได้ 4. ฟังเสียงหัวใจ อะไรคือสิ่งที่เราใฝ่ฝัน ทุกวันนี้เราอยากจะเป็นอะไร ฟังเสียงหัวใจตัวเองให้ดี อยากจะประกอบอาชีพอะไร อยากมีไลฟ์สไตล์แบบไหน อยากให้คนเขามองมาว่าเราเป็นคนแบบใด ก็หาแนวทางวิธีทำให้ชีวิตออกมาในแบบที่เราอยากจะได้ อย่าใช้ชีวิตให้มันลื่นไหลเลื่อนลอยไปตามใคร ที่ไม่ใช่ชีวิตที่เราต้องการ พยายามฟังเสียงจากข้างใน ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะเข้ามาหาวิทยาลัยดังๆ หรือต้องทำงานในบริษัทใหญ่ๆ ต้องรวยดีเด่นดังเหมือนกับใครๆ หรืออยากใช้ชีวิตแบบไม่ต้องโชว์ low profile ถามใจตัวเองว่าชีวิตแบบไหนกันแน่ที่ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง